สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็มาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เราก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลหยุดยาวปีใหม่นะครับ หลายท่านก็ไปเที่ยวกับครอบครัว ไปภูมิลำเนา ไปเยี่ยม พ่อแม่ครอบครัวของเรา ขอให้เดินทางด้วยความแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ หลายท่านก็ ฉลองปีใหม่กันแล้วครับ เมื่อคืนนี้เข้าดาวกันเรียบร้อยแล้ว หลายท่านก็ มีความสุข ต้อนรับปีใหม่ วันที่1ที่2ที่3นี้ก็ทยอยกันเข้ามาทำงานมาทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ จะอยู่ส่วนไหนของสยามเราก็ขอให้เดินทางกลับมาทำงานด้วยความแคล้วคลาดรอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับพ่อใหญ่มหาก็นำพระเนื้อผงแบบบ้านๆนะครับ เป็นแบบที่เรา คุ้นหน้าคุ้นตากัน อยู่ แต่ก็อาจจะ ไม่เห็นหรือไม่รู้นะ แต่ที่พ่อใหญ่มหานำมานี้คือ <coughs> แท้แน่นอนนะ ในแบบฉบับของพระบ้านๆ ที่พ่อใหญ่มหาได้ สะสมมานะครับ องค์นี้เนี่ยเห็นไหมครับ พระ ของ หลวงปู่บุญนะ เพื่อนสมาชิกเนี่ยขัดสมาธิเพชรเลยนะ หลวงปู่บุญท่านก็จะมีลง ยัน ด้านหลังไว้เห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาดูลักเนี่ยเป็นร้อยปีเลยนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยสวยงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะครับ ดู ลักดำลักเก่าลักโบราณนะ เป็นพระเนื้อผงของหลวงปู่บุญนะเพื่อนสมาชิก ถ้าท่านใดมีเนี่ยเก็บรักษาไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ พิมพ์ไหน ถ้าเป็นของหลวงปู่บุญนี่เพื่อนสมาชิกเก็บไว้ได้เลยนะ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะ แคล้วคลาดรอดปลอดภัย เป็นพระที่ <coughs> หลายคนก็ อยากมีไว้ครอบครองนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยเป็นองค์ที่พ่อใหญ่มหา นำมาให้เพื่อนสมาชิกดูในวันนี้นะ ดูขอบข้าง ดูด้านหลังนะ สวยงาม ดูลักเก่า ถ้าเราดูลักที่อยู่ใน พระปิตาของหลวงปู่แก้วหลวงปู่เอี่ยม หรือพระสมเด็จเราเนี่ยเราก็จะรู้ดีนะเพื่อนสมาชิก รู้ดีเลยแหละว่า ลักเก่าลักโบราณเนี่ยเป็นยังไงนะครับ <coughs> ยิ่งถ้าเรามาเจอ พระที่ เป็นพระเนื้อดินนะ เวลาเขา ลงรักเนี่ย ถ้าเป็นของแท้เนี่ยเขาก็จะไม่เรียบตึงไม่มันวาวนะเขาก็จะซึมลงในเนื้อพระ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ อันนี้คือ องค์แรกนะองค์ที่สองเนี่ยคือเป็น ขุนแผนนะ ขุนแผนไข่ป่าซี่ของ หลวงพ่อดีนะ ขุนแผนไข่ผ่าซีกหลวงพ่อดี อันนี้ ดูดีๆแล้วดูหน้าเนี่ย พิมพ์ทรงนี่มาแบบผงสุพรรณเลยนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยดู อกนี่เหมือนหัวช้าง ปางมารวิชัย นะเป็นหน้าหนุ่มนะ ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะงดงามนะเพื่อนสมาชิกนี่ ลงลักดำไว้เหมือนกันเนี่ย ลงลักดำ บางส่วน แต่ว่าเป็นเนื้อดำเนี่ยเป็นเนื้อเผา นะว่านมงคล ว่านมงคล นะ แต่ดูนี้เก่าแบบมันวาวนะแบบ เผาเนื้อนี่แกร่งมากเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ดูบางจุดก็เหมือนท่านลงรักไว้นะเป็นบางส่วน แต่ว่าหลุดออกไปแล้วแต่ว่ามีรอยนิ้วมือนะ <coughs> มีรอยนิ้วมือหลวงพ่อท่านกดอยู่ อันนี้คือ เมตตามหานิยมนะ เมตตามหานิยม นะเมตตามหานิยม แคล้วคลาด รอดปลอดภัยท่านว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยเมตตามหานิยมแคล้วคลาดรอดปลอดภัย ถ้าเพื่อนสมาชิก มี ขุนแผนไข่ผ่าซีกของหลวงปู่ดินเก็บรักษาไว้ให้ดีนะเพื่อนสมาชิกนี่ ความงาม ความเป็นธรรมชาตินะเพื่อนสมาชิกจะเห็นว่าพระสององค์เนี่ย เห็นไหมครับ ใครจะสายตรงหรือไม่สายตรงยังไงถ้า เราดูความเก่าก่อนนะเนี่ยดูความเก่า ดูความเก่า นะ คือเวลา เราไปเจอนะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เวลาเราไปเจอ ถ้าคนดูเป็นนะคนดูเนื้อ คนดูเนื้อ <coughs> คนดูธรรมชาติ คนดูมวลสารออกเนี่ย จะรู้เลยนะเหมือนเราดูพระสมเด็จนะเพื่อนสมาชิก เหมือนเราดูพระสมเด็จเนี่ย ถ้าเราจะไปดูเฉพาะพิมพ์เนี่ย คือเราไม่เจอหรอกครับไม่เจอ เราต้องดูความเก่า ดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติดูมวลสารแล้วก็ดูพิมพ์นะ คือถ้าเราดูความเก่าออก เราชนะไปแล้วถึง 50% เลยนะเพื่อนสมาชิก พระสมเด็จเนี่ย ถ้าเราดูความเก่าเป็นนะ ส่วนแท้ไม่แท้มันเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาโลกแตกนะเพื่อนสมาชิก มันเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆนะ เพราะว่าเท่าที่พ่อใหญ่มหาดู คุกคีกับ สมาคมกับผู้คนที่อยู่ในแวดวงเนี่ย เนื้อเนี่ยที่เขาเล่นเนื้อกันเนี่ย บางเซียนนะที่เป็นเซียนใหญ่นะที่แบบ ที่เราเห็นในสื่อนะที่สังคมรู้ว่าเป็นเซียนใหญ่อะ ไม่ว่าเขาจะเป็นอายุยังน้อยอยู่นะอายุยังน้อยๆอยู่แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นเซียนใหญ่นะ ค้าขายพระเป็นร้อยล้านว่างั้นเถอะนะเอาแบบนั้น ค้าขายพระเปลี่ยนมือเป็นร้อยล้านนะ แล้วสังคมก็รู้ว่าเขาก็เป็นเซียนระดับ บิ๊กเหมือนกันเอาง่ายๆนะ อายุน้อยแต่ว่าเรียกว่าบิ๊กเลยก็ได้นะเพราะว่าเขามีเงินลงทุนนะเขา มีสื่อมีพลังมี ผู้คนที่ยอมรับนะจึงเรียกว่าเซียน เนื้อพระก็ยังเล่นอยู่เหมือนกันเลยนะเพื่อนสมาชิกดูได้นะ ถ้าหากว่า เพื่อนสมาชิก ท่านใด ฟังพ่อใหญ่มหาพูดแล้วนี่ท่านคอมเมนต์มาได้เลยนะพูดคุยกันได้เลย เนื้อนี่ไม่ได้แน่เสมอไปนะพ่อใหญ่มหานี่ดูทุกสมาคมดูทุกกลุ่มนะ เนื้อนี่เขายังไม่เหมือนกันเลยระดับบิ๊กเหมือนกันหนึ่งในเรียกว่าหนึ่งใน top 10 เหมือนกันนะ เล่นเนื้อยังไม่เหมือนกันเลยนะบางคนเนี่ยเนื้อเขาจะออกแบบเหลืองอมชมพู นะเหลืองแบบ เรียกว่าเป็น เหมือนกับ เรียกว่าก้านมะลิแห้งอะนะ เหลืองเขียวๆนะ บางคนก็แบบนวลใสขาวเลยก็มี แล้วก็รูปทรงก็ไม่เหมือนกัน นะ พ่อใหญ่มหานี่เห็น เซียน5คนที่พ่อใหญ่มหาติดตามเขาที่แบบบิ๊กๆเลยนะ เซียน5คนเนี่ยเขาเล่นพระเนี่ย พระสมเด็จนะที่ดูพระสมเด็จนะส่วนพระเกจิอาจารย์หรือว่าเครื่องรางของขลังก็อยู่ในโซนเดียวกันเนี่ยนะ เครื่องรางของขลังหรือว่าพระเกจิอาจารย์ก็โอเค เขาก็จะอยู่ใน คือพระเกจิอาจารย์ที่เป็นเหรียญมันโกหกกันไม่ได้อันนี้จริงนะ คือถ้าแท้ก็คือแท้ถ้าต้นฉบับเกจิอาจารย์ที่ออกมาแท้เป็นยังไง พวกเราก็ต้อง ไปดูตามนั้นแล้ว การที่จะไปก๊อปเหรียญมาให้เหมือน ของจริงเนี่ยทำลำบากดังนั้นการดูเหรียญเนี่ยจึงดูง่ายนะเพื่อนสมาชิกดูเนื้อโลหะดู เรียกว่าดู ความหนาแน่นของ โมเลกุลของอะตอมของนิวเคลียสของ โลหะเนี่ยมันดูง่ายนะมันดูง่าย ถ้าคนดูเป็นนะจะดูง่ายแต่ดู เนื้อผงเนี่ย จะดูยากถ้าหากว่าเรา ไม่มีประสบการณ์เราไม่ได้ผ่านประสบการณ์ผ่านของจริงมาจะดูลำบาก ดังนั้นเนี่ยเวลา พ่อใหญ่มหาไปดูพวกเซียนที่เขาเล่นพระกันที่เป็นพระสมเด็จนะ เซียน5ท่านที่พ่อใหญ่มหาติดตามเรียกว่าเป็น big name เลยนะเป็น big เลยนะ เนื้อไม่เหมือนกันเลยห้าคนนี้นะ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อท่านแต่ว่า ก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใด ฟังพ่อใหญ่มหาพูดแล้วนี่ว่าจริงไม่จริงท่านลองสละเวลาวันหยุดท่านนะท่านมีเวลาท่านก็เข้าไปดูในได้นะดูเขาไลฟ์สดดูใน YouTube นะ ง่ายดีนะ ดูใน YouTube เลยท่านต้องการ ดูเซียนท่านไหนนะท่านพิมพ์เข้าไปไลฟ์สดของเซียนต่างๆเนี่ย พิมพ์ก็ว่าไลฟ์สดแล้วก็ชื่อของเขาฉายาเขาลงไปใน YouTube ก็จะขึ้นให้ เลยนะท่านก็เจาะจงหน่อยว่าไลฟ์สดพระสมเด็จของเซียนนั่นเซียนนี้เขาจะขึ้นให้เลย นะท่านเลือกมาเลยนะ5คนหรือมากกว่า5ก็ได้หรือไม่ถึง5ก็ได้ รับรองว่าเนื้อพระเขาเล่นไม่เหมือนกันเอาละสีทีเนี้ย เล่นพระไม่เหมือนกัน เนื้อไม่เหมือนกันนะส่วนพิมพ์ก็ใกล้เคียงกันนะ ดังนั้น นะเพื่อนสมาชิกดังนั้น พระแท้เนี่ยอยู่ในมือใครอยู่ในกลุ่มไหนอยู่ในฝ่ายไหนนะแล้วคนที่เขามีพระ สมเด็จนั่นน่ะเขามีสื่อเขามีสมาชิกเขามีพวกพ้องเขามีทุนเขามีแบรนด์เขาจึงไปได้นะครับ เขาจึงไปได้ดังนั้นเวลาเราดูเนื้อพระสมเด็จเนี่ย เพื่อนสมาชิกอย่าเอาของตัวเองไปเทียบกับของคนอื่นนะอย่าเอาพระสมเด็จเราเนี่ยไปเทียบกับพระ สมเด็จของคนอื่นของเซียนท่านอื่นเพราะ เหตุผลก็ดังที่พ่อใหญ่มหากล่าวมานะครับ เพียงแค่ว่าท่านต้องมีข้อมูลท่านต้องศึกษาท่านจะต้องมี ประสบการณ์ในการดู ของพระที่เขาเรียกว่าเซียนมาแล้วท่านถึงจะอ๋อท่านตรัสรู้เลยนะ ท่านอ๋อ เหมือนท่านมีแสงสว่างเลยนะเพื่อนสมาชิกถ้าท่านมีอย่างทุกอย่างที่พ่อใหญ่มหาพูดมาเนี่ยเวลาท่านไปเจอพระเซียนหรือว่า <coughs> ไปเจอองค์จริงของเซียนเนี่ยท่านจะอ๋อเลยนะ มันผุดขึ้นมา ในสมองแล้วมัน แสงสว่างเลยนะ แบบนี้นี่เอง แบบนี้นี่เองแล้วก็มาดูย้อนคิดถึงพระที่เรามีมันใช่เลยนะแบบนั้น <coughs> ที่เล่ามาก็คือนี่นะคือเนื้อเนี่ยเนื้อหลวงปู่บุญนะ เนี่ยหลวงพ่อดีเนี่ยอย่างเงี้ยนะดูเนื้อแล้วก็มาดู เนี่ยถ้ำเสือนะ ถ้ำเสือนี่ก็มีหลายกรุนะอย่างกรุเนี่ย พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหาอาจจะไม่ได้ดูกล้องขยายแต่ว่า <coughs> พระถ้ำเสือพิมพ์ตุ๊กตาเล็กเนี่ย พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้โดยละเอียดแล้วนะ ในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละ เพื่อนสมาชิกท่านใดอยากจะ ทราบโดยละเอียดเนี่ยก็ search เข้าไปดูได้นะนี่ คือ ประวัติก็คือเอาดินในถ้ำนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เอาดินดังนั้นดินในถ้ำภูเขาเนี่ยที่สุพรรณ ที่ราบลุ่มแถวนั้นน่ะดินก็จะแดงนะ ดังนั้นเวลาเราไปเจอพระถ้ำเสือเนี่ย มีหลายกุนะเพื่อนสมาชิก นะ ส่วนมากถ้าเป็นของดั้งเดิมนะเราจะเห็นเม็ดดำๆนะลักษณะคล้ายกับ คือตามตำนานก็บอกว่า ขี้ค้างคาวนะ ค้างคาวเนี่ยเขาจะเกาะอยู่ในถ้ำใช่ไหมเขาจะขี้ในถ้ำดังนั้นเวลา ครูบาอาจารย์หรือว่า ฤาษีที่เป็นต้นตำรับสร้างเนี่ยก็จะเอาดินในถ้ำแล้ว ดินในถ้ำก็จะมีพวกก้อนกรวดหินเหลืองหินใสหินแก้วแล้วก็มูลค้างคาวขี้ค้างคาวติดมาด้วย ท่านว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยผสมลงเป็นมวลสารดังนั้นของแท้เนี่ย ส่องไปเวลาไปเจอเม็ดดำๆเต็มหรือบางจุดหรือบางส่วนเนี่ยอย่าตกใจนะนั่นแหละคือของแท้แล้วจะมีมูลค้างคาวติดมาด้วยนะ คือก็เป็น1,300 300ถึง1,400 ปีนะ ยุคทวารวดีนะเนี่ยคิ้วโดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนานะท่านก็จะล้อทวารวดีนะพุทธศิลป์ในยุคนั้นนะเนี่ยเพื่อนสมาชิก เนี่ยมีหูคิ้วโดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนานี่ โบราณท่านว่าอย่างนั้นนะ อันนี้คือปางมารวิชัยนะ <coughs> พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะ ดูด้านหลังนี่ส่องใกล้ๆนี่โอ้โห มีหมดทุกอย่างดังที่พ่อใหญ่มหากล่าวมาพ่อใหญ่มหาไม่ได้เอา กล้องขยายมาแต่ดูคนดูเป็นนะเนี่ยเพื่อนสมาชิก เนี่ยคนดูเป็นแท้ตาเปล่านะ เหมือนพวกเซียนก็ดูพระนะเขาไม่ได้ดูสองหน้านะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะเราไปว่าเขาไม่ได้หรอกเขามีประสบการณ์เวลาเขา ดูพระของใครเนี่ยเขาปาดหน้าเขารู้แล้วนะ แวบเดียวก็รู้แล้วนะเนี่ย นะ แต่ว่าก็ต้องรู้ว่าเซียนคนนั้นเขาเล่นพระ เนื้อแบบไหนนะต้องเข้าใจเขานะเพื่อนสมาชิกเขาเล่นเป็นสายนะ อย่างพระเกจิ ตะวันออก อีสานเหนือใต้อย่างเงี้ยเขาก็ เราก็จะเห็นนะโอ้โหเด็กๆทั้งนั้นเลยเพื่อนสมาชิก เราเห็น เด็กๆขายพระกันผู้หญิงผู้ชายเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนี้วัยรุ่นนะ เห็นขายพระเป็นเซียนพระเดินส่องพระเดินขายพระกันแบบ คือเขาก็ขายพระใหม่นะพระเกจิรุ่นใหม่นะ ที่ เซียนเขามีเซียนคนไหนที่เขามีอำนาจทางการเงินอำนาจสื่ออำนาจโซเชียลเขาก็จะไปปั่น ไปปลุกเสกไปสร้างเกจิขึ้นมาใหม่แล้วก็ เหมือนเป็นการสร้างดาราขึ้นมาใหม่นะ เรียกว่าโปรโมทนะโฆษณา ดาราคนนี้ก็ต้องออกสื่อต้องลงทุนต้องสร้างต้องหา คนมาสร้างละครหาเงินทุนมาโปรโมท สร้างแต่ต้องโปรโมทแล้วต้องไปหาโรงหนังที่จะฉายอย่างนั้นนะเหมือนกันเลย เป็นผู้จัดการดารานั่นแหละนะ ต้องหาแหล่งเงินทุนแล้วก็หาผู้สร้างสร้างเสร็จก็จะต้องไปหาโรง นะ ก็รุ่นนี้อาจจะหนังเรื่องนี้อาจจะขายได้คนดูเยอะได้กำไรเยอะรุ่นนี้ขาดทุน เรื่องนี้คนดูไม่เยอะก็เหมือนกันนะพระนะ ไม่ใช่ว่าจะสร้างเกจิอาจารย์แล้วจะสำเร็จทุกรุ่นนะ ตอนนี้ก็เราอาจจะเห็น หลวงปู่หลวงพ่อพัดใช่ไหมหลวงพ่อพัด ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะเราเป็นศิษย์ของท่านก็คงทราบดี สมัยท่านมีชีวิตอยู่ก็มีเซียนท่านหนึ่งก็ไป <coughs> สร้างปั่นขึ้นมา โฆษณาขึ้นมาท่านก็โอ้โหดัง ระยะหนึ่งนะ แล้วก็ ค่อย drop ลง drop ลงจนท่านไม่สบายเข้าโรงพยาบาลจนท่านก็มรณภาพ แล้วเรื่องราวก็จบ <laughs> จบแค่นั้น นะพระของท่านก็ ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็มาแรงนะแต่เดี๋ยวนี้ก็เห็นทั่วไปในท้องตลาดเห็นไหมเพื่อนสมาชิก ตอนนี้ก็มาหลวงปู่ศิลาเห็นไหมครับหลวงปู่ศิลาก็ คนที่ใกล้ชิดท่านก็ ไปปั่นนะไปปั่นไปสร้าง ขึ้นมา ก็จะมารูปแบบเดียวกันกับหลวงพ่อพัดนี่แหละนะ หลวงพ่อศิลาเรา แต่ท่านยังมีชีวิตอยู่อันนี้คือรูปแบบนะ มันเป็นธุรกิจนะเพื่อนสมาชิกนะเป็นธุรกิจแล้วก็ต้องมองให้ออกว่าถ้าเราอยากศรัทธาเราอยากจะเคารพเราก็ต้องมองถึงความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาคือความเป็นไตรลักษณ์ในสังขาร เกจิท่านจะมองเราแบบนั้นนะคำสวดคาถาเนี่ยถ้าเราแปลได้เป็นพื้นๆนะเพื่อนสมาชิกเหมือนเราใส่บาตรใช่ไหมพระท่านให้พรเป็นภาษาบาลีนะ ภาษาบาลีก็คือภาษามคธแต่ถ้าแปลเป็นไทยก็คือยถาวริวหานะก็คือ ความสุขความปรารถนาสิ่งใดที่ท่านต้องการขอความสุขขอความปรารถนาขอสิ่งนั้นจงสำเร็จแก่ท่านทุกอย่างเทินเนี่ยคือถ้าแปลก็แปลเป็นไทยแบบง่ายๆอย่างนี้นะ ดังนั้น <laughs> บทสวด ภาษาบาลีเนี่ย ถ้าฟังเป็นภาษาบาลีมันจะดูขลังดูดีใช่ไหมแต่ถ้าแปลเป็นไทยมาก็คือธรรมดานี่แหละนะดังนั้นเวลาพระท่านปลุกเสกพระท่านให้พรเป็นภาษาบาลีก็คือท่านให้พรแบบพื้นๆนี่แหละ ให้เรามีสติอยู่ในปัจจุบันนะ ก็คือความเป็นไตรลักษณ์ของร่างกายเรานะ ดังนั้นถ้าเรามีพระนะ คือ พระดีพระเหมือนกันเนี่ยใช่ว่าท่านจะคุ้มครองได้ทุกคนนะเพื่อนสมาชิก พระองค์เดียวกันออกจากบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันเนื้อเดียวกันเนี่ยอยู่กับนายกนายขอเนี่ยบารมีก็ไม่เหมือนกันอีกนะ อยู่ที่ว่าบารมีของนายกนายขอเขามีบุญเก่าเขามีความดีความงามทำไว้คือจริตคนไม่เหมือนกันนะ ทำดีทำชั่วพระท่านก็คุ้มครองไม่เท่ากัน ดังนั้นเวลาเรามีพระอยู่ที่คอนี่จึงให้เราระลึกถึง ความดีเข้าไว้นะเอาแบบนั้น นะอันนี้ก็คือ สมเด็จนะ สมเด็จเรียกว่าสมเด็จพระปิลันนะเนี่ยสมเด็จพระปิลัน ออกที่วัดระฆังนี่นะเพื่อนสมาชิกนี่2485กุแตกนะที่เจดีย์แล้วก็ให้ทหารไปออกรบสงครามอินโดจีนช่วงนั้นกำลังมาพอดีนะโอ้โห ทหารไทยยิงไม่เข้านะโอ้ทหารไทยนั่งเหนียวเลยนะ ทหารไทย จนเขาไป สามว่าทำไม ยิงไม่เข้ามีของดีอะไรเนี่ย บางคนที่ได้ สมเด็จปิลันไปเนี่ยเอามาให้ดูเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย คงกระพันชาตรีนะเพื่อนสมาชิกนี่เนื้อดำนะเนื้อดำ มี เรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์เม็ดเหล็กไหลนี่โอ้โหเอาแม่เหล็กมาดูดนี่เดือดตึ๊บตึ๊บเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ นี่คือด้านหลังนี่ลงกรุคราบกรุเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่คราบกรุ เนี่ยคราบกรุติดอยู่เลยนะนี่คือเป็นสมเด็จปิลันนะวัดระฆัง นี่ก็ พระคงนะ เนี่ยพระคงลำพูนนะ เนี่ยพระคง ถ้าใครมีนี่โอ้โหอันนี้ของแท้เลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ดู เนี่ยดูด้านหลังนะ เนี่ยผ่านการเนื้อดินเผามานะ เนี่ย เผาด้านในนี่เนื้อแดงบางส่วนดำบางส่วน คลาสสิกมากนะเป็นพระคงลำพูน เนี่ย <coughs> พันกว่าปีเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยพ่อใหญ่มหาได้มาเนี่ยดูความเป็นธรรมชาติดูความหนาดูความบาง ดูพิมพ์เนี่ย อันนี้คือได้มานานแล้วนะครับได้มาพร้อมๆพระสมเด็จที่พ่อใหญ่มหาสะสมมานี่นะ ก็เอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะ ก็มีแค่นี้แหละครับพระเหรียญพระคณาจารย์พระเนื้อเกจิอาจารย์ที่พ่อใหญ่มหาบอกพระบ้านๆหมดแล้วนะมีไม่ถึง30นะแต่ละองค์นี่หมดแล้วนะนี่ เดี๋ยวมีโอกาสต่อไปก็จะ นำพระสมเด็จที่เพื่อนสมาชิกถามมาอยากดูว่าที่พ่อใหญ่มหาบอกว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ยยุคโบราณมายุคชาวบ้านแล้วมายุคกลางแล้วมายุคปลายเป็นยังไงนะเห็นพ่อใหญ่มหาชอบพูดนะก็จะ มีโอกาสก็จะนำมาให้ดูในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ